ยิ่งหนาวยิ่งหัวเนาะ
เอาสวัสดีพี่น้อง โอ้ห้องเรียนอยู่หนาวบ่เนาะเนาะ
หนาว
เออบางคนก็ว่าหนาวหนาวแล้วมานั่งเบิ่งให้หยังคือมานอนห่มผ้าอยู่เฮียนพุ่น
โอ้มีพี่น้องมาเพื่อที่เพิ่งเข้าแม่เจ้าภาพเมื่อบนกับมาหอดแล้วเพิ่น
ดีไม่จะพาพวกงูเหมือนเพิ่นบ่หนาวเป็นดอกเพิ่นไข้อึ้งลึงทุกหันละ
อืม เพิ่นใส่เสียตัวใหญ่
ดีดีอกดีใจมาหาพี่หาน้องแถวกุดบ่มีพระ
เฮ้ย พูดอย่าง
เอากุดข้าวปุ้น
เอาไม่เกี่ยวกัน
เอากุดบ่มีพระไม่มีแต่ข้าวปุ้น
โยงไม่ได้หรอก
แถวแถวแถวนี้เขาบ่ค่อยได้มาปานใดตัวดี
เพื่อจะมาได้ว่า
ไอ้เพิ่นบ่จ้าง
โอ้ยกับงานทั้งทั้งเอินวันที่สี่อยู่อ่ะอ่ะลูกหุ่นทั้งหน้าตาล
ดี เออวันที่สี่ไอ้ไอ้ปากแซง
พระเจ้าใหญ่ แมนครับ
วันที่สี่อยู่ปากแซง
ครับคือจังสี่พอลุงบัดเนี่ยมันหนาว
แต่เดี๋ยวเดี๋ยวสักคนเท่าห้าเท่าค่อยเสียง ผู้ไหนพอลุง
ก็เจ้าด้วย
ไปหาขัวคนเอ้ยเอิ้นแล้วมาเบิ่งสีหน้าสีตาเขาจังเม็ดข่อยผู้ยาผู้ยิ่งหีเต็มงามขาอยู่แล้วดีด
โอ้ขอโทษครับอันพอดีเจ้
เจ๊จังไหนข่อยว่าเป็นกะลี
เออซ้อก็ได้เถอะ
ซ้อกับว่าแมน
เออหนัง
มาดาม
มาดามแปลว่าอะไร
กะลีคือเก่าหันละ
อ๋อวัดดีกะลีท่าน
เออแล้วเจ้าสิว่าเมื่อนี้ดีอกดีใจงานของข่อยเด้อมื้อนี้
เจ้าจ้างได้นมัสการพระเจ้าในกูข้ามหุ้ย
เอาพระเจ้าแน่กันตั้งหากอันนี้พระเจ้าลุยได้นี่แม่
เอาบอก
งานข่อยบ่ธรรมดาจัดไปได้สองคณะเลย
เอาแบบใด
เอา คนใจไม่รุ่นต้องเอาลำสิ่งไม่เบิ่ง
เออให้พี่น้องในวันแรกเปลี่ยนอยู่หันอยู่
เออขนาดแล้วเอาอกเอาใจอีพ่ออีแม่เอามารับมูมาพร้อมสองป้องประชันกัน
ไปดับก่อน ปันนั่นตี
เอาเฮ็ดบุญหาผัวเนาะ
โอ้เฮ็ดบุญหาผัวผัวตายเคยรู้จักแล้ว
บ่บ่ผัวบ่ได้ตายเด้
แน่จะว่าเฮ็ดบุญหาผัว
เอาไปเฮ็ดบุญหาผัวตอนนี้ข่อยโสดข่อยจ้างหมอลำมาประชันกันบักไหนรอๆมาเต้นอาหารเมาเหล้าปั๊บแล้วข่อยก็สิจับมันเอาเป็นผัว
เออ โอ้เรียกว่าเฮ็ดบุญหาผัว
เฮ็ดบุญหาผัว
เออแม่เจ้าภาพเมื่อบนเสื้อนเพิ่นพอมาเที่ยวเพิ่น
เอาเส้นพร้อมมันต้องกันท่าได้ผัวคุณกอบแก็บผู้นั้นเอิ้นมาเหมือนสุขุสุคนนั่นล่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งงานของข่อยแจกการเรียบร้อย
ผู้หลักผู้ใหญ่
เอาเส้นจะพูดแล้วท่านนายกเทศมนตรีว่าว่าสิเป็นรองผู้ว่าท่านผู้ว่าท่านผู้กำกับ
เออ ท่านผู้ว่าท่านมาเป็นเป็นสำนักผู้ใหญ่ของปฐมเป็นลุงใหญ่ของอีพอดาบสอเพิ่นมา
เมื่อนี้เพิ่นไม่ได้มาเด้อมื่อนี้
ครับ บอยมาได้เปิดงานเรียบร้อย
เอาเปิดงานจังไหนผู้ใดสสมาแทนมื่อนี้ได้ยินว่า
เปิดอยู่นี่
ที่เอา
มันนอนจิลุย
เอาแสดงว่าเพิ่นมาตอนค่ำตัวสนะ
มาตอนทำไปติดธุระไฟใหม่ทั้งโรงพยาบาล
เออไฟไหม้โรงพยาบาลนั่นล่ะข่อยได้เบิ่งข่าวอยู่ข่อยว่าเอาเพิ่นบ่ได้มาตัวสะดอก
ทั้งเดชเออ แม่นครับ
แล้วกับมื้อนี้งานข่อยบ่มีเหล้ามียา
อดสว่างในลุย
เอาคันมีเหล้าแล้วตีกันโลดเด้
ขอให้เจ้าภาพจงเจริ
เห็นบ่มือ
กินเหรอ
ญ
ขึ้น
ทิศทองไม่ไล่ทอง
ไอ้ ว่าเป็นว่าเป็นมาหน้าแม่เจ้าภาพเมื่อบนบัด
ไล่เงิน
เมามาตั้งแต่ทางเขาวัด
ขอให้หวยทองจงเจริญใจเยอะใจเยอะ
อันเดียวเดียว ไอ้ข่อยเว้ากับพ่อใหญ่ดีดบางนึงอะแจกก ดเหมือนสุขูสุคนงานนี่บ่มีขี้เหล้าเมายาเมากันบางนึงหัน
เอากระเบื้อมีกระเบื้อมีละ
เอาหนีแต่แม่คอยบ่ต้อนรับปะเด้
เอางานนี่บ่มีแต่ว่าข่อยเมามาแต่แต่งานก่อนหน้านี้เด้อ
อันใดก็คือเก่า กลับไปบ้านซะก่อน
เดี๋ยว ไอ้เศร้าเมาจังมาสักวันจังไม่ถือว่าตีกันขากันย้อนขี้เหล้าเนี่ยครับบ่มัก้
โอ สวกูสิขึ้นมากก็สิบ่ยังตั้งแต่เศษอาหารนี่ที่อยู่โต๊ะนี่
เอาก็แล้วแต่ปอดแล้วมึงจะมองหันน่ะ
โอ้ยบ่ได้ดอกกันสิมามันก็ต้องได้มาเพราะว่าธุระมันฝากมานะ
ฝากอีหยังอีก
อาจารย์ใช่อาจารย์เติงมันฝากมาเลย
ซ่องซ่องซ่องเจ้าลืมข้าว
โอ้ซ่องซ่องโอ้ยทหารข่อยก็ฝากหลายคนเนาะเฮ้อ
ปฏิว่าบ่เบิ่งบ่แย่งกันหรอกว่าเนี่ย
บาทสามคนใส่สูทสีกะจีจังสี่ขี่ไล่ก็ต้องคนละพัน
ไว้ประมาณ
เออ
สามพันนอนอเอามา
เราก็ว่า
เจ้าเจ้าหมูปีบเอามา
ไปรถ
มีแค่นี้
เอา
เออคือว่าเป็นที่
เดี๋ยวต่อ
นะ
เท่าไหนนี่
พอเห็นละ
เอาขึ้นมาสามคนคือเอามาเศร้าบาทหนึ่ง
เอาตัวไม่เห็นก็เจ้าขายของอยู่ตลาดสดดิ
เอาขายมาจังได
สามถุงยี่สิบ
โอ้ย
เอาว่าสั่นว่าสิอาจารย์ใช่เราสั่งความมา
เอาสร้างมาจังไดคือยังพอกันอยู่ไทยรถบัสตู้มือเศร้า
นั่นละสิ้นสิ้น
เป็นหยังนี่
สิ้นพ่อได้ออมแน่ละว่านะ
บา ทออกเศร้าบาทขอสินพ่อได้ออมถุงเอามาใส่กูว่าเอาใส่สร้าง
เอาแล้วแต่เจ้าภาพร้องว่ากันนะ
แม่นถุงนี่เป็นโค้มล้ม ไปไปนั่งถ่ายแล้วก็สิเคี่ยให้ดอก
พี่
เป็นจะได้ตัว
ได้อยู่
จะสิตั้งใจมาเอาโพดแน่เนาะ
เอากับว่าลากัน
เออ ข่อยกำลังสูนให้หมอลำอยู่ดี
ศูนย์อย่าง
เอาว่าสามทุ่มสามทุ่มมันสิแจ้งไปแห้งเลยมันสิไปล่ำย่ำไหนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว การเดินทางอาจจะไกลเมื่อคืนคือเขาเห็นว่าเขาอยู่พูนนั่นว่านอนพูนสักคนพูนเมื่อ
เออว่านอน
หมอลำ
คืนนี่ไกล
กับมาท่านอยู่
มาแล้วหมอลำมาแล้ว
หมอลำมาแล
โอ้ยเดาหักหลักมาไปใส่อีกละบัดนี้
้ว
อ่ะเดี๋ยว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  อากาศคือไม่ค่อยหนาวปานไหนคือสันดาวดาวมาจังสันน่ะ
บ่เกี่ยวกับอากาศหนาวได้ล่ะ
เอาคือซักสันน่ะ
กูย่านเพชรบ่เหลี่ยม
เอาละเศร้าซักของกูเหลี่ยมตา
นี่จะคนเป็นสารบาท
ไอ้หมอลำอีดีแหละวัดนี้
อุ้ยก็แต่งตัวแบบนี้ไปตัดอ้อยหมากะไรข่อยท่านละเนาะ
เออกะหังมาอยู่ขันมาเป็นหมอลำคือหมอแต่งตัวให้เป็นระเบียบ
เป็นระเบียบจังไหนข่อยอยู่ปฐม
มันบ่เป็นระเบียบว่าทศิลป์จังสันจะคุณหมอลำ
ระเบียบจังไหนล่ะคุณเจ้าภาพ
ระเบียบเรียบร้อยนี่แม่ซีพูดขึ้นนี่มันเป็นระเบียบแน่มันเกะกะตาคอย
โอ้ยก็มันหูดบ่ได้
เป็นอย่างที่สิหูดบ่ได้
โอ้ยกะสุดผู้ชายเนาะ
แม่นอย่างน้อสุดผู้ไส้
สุดขับ
โอ้โอ้กระสันของข่อยก็ดีแม่นสุดบริสุทธิ์
แม่นอย่างนอสุดบริสุทธิ์อ่ะ
สุดฟิต
โอ้ยมันสุดฟินนี่ก็ของอ้วนเนาะ
กะไข่ก้อนแม่เจ้าภาพอยู่
แม่จะพาพวกบุญน่ะ
บ่แม่เจ้าภาพนี่แหละยืนอยู่นี่ละ
เอาเป็นอย่าง
ใส่สุดแม่ลูกอ่อน
เอาคือว่าสุดแม่ลูกอ่อน
สุดหลวม
อากงานตามึงกะสิไข่ก็มึงหยุดตัวใส่หอดสุดพระเอกไงพุ่นน่ะ
แม่หยังสุดพระเอกไง
ไหมไทย ไอ้หมอลำอีหลีแหละมาตี
หมอลำอีหลีนี่ล่ะ
อีหลีจ้า
เอาขันว่าหมอลำมาหอดแล้วมันเดือดตื่นเที่ยงคืนเอาลำซะเลยบัดนี้
เอาคือที่เขียวคักเขียวแด้แท้ดิจ้างน้ำสามแสนแปดคือที่เขียว
เนาะ
ปา
กระดอกกระเดียแท้
ดตั้งแต่จะกล้าว่าด้ามสามแสนเปียด
โอ้ยงานซอยเด้อค่อยเอาสามแสนแปด
เอาขันงานปกติเอาไรปันได
สี่แสนเจ็ดพุ่นแล้ว
ปา ดมันเป็นตะมวยกูคู
เอาพ่อเมื่อวานเพิ่นก็ใจสองพันหาหนึ่ง
อีหามึงกะยะปากมึงว่านี่อนุโลมซื่อๆอืม
โอ้ยมาล่มโพดล่มโพดเนี่ย
มุข่อยไปล่ำใส่กระซางขัดบ่ได้มาไล่นี่นอนบ่หลับโลด
เออ แมน
เอาละผู้ใดได้สิออกมาให้ตั้งแต่ผู้ตู่ออกก่อนก็ยังบ่ได้อยู่
โอ้ยแม่นล่ะมูเจ้าบ่มีฟิลลิ่งคือหมูข่อย
เจ้าเนาะ
เอาเฮ็
เนาะ
ฉันมีเมยกตามมาเรื่อยๆเด้อเนาะพ่อ
ดจังไดจังสิได้
แม่เอามาให้
แม่มันจะทางใด
โอ้ยมื้อคืนนี่แม่อยู่อำเภอว่านอนสกลเพิ่นนำมา
โอ๊ะ สองร้อยสามร้อยโลเพิ่นก็นำมา
เออสิเอานั่นพอละก็มาพอดี
เพิ่นนั่น
แสดงว่าผู้เจ้าลำบ่
ไป
นั่นแม่แม่แม่
ไปเอามาไล่น้ำแม่ก่อน
แม่ก็แม่เพิ่นมาเพิ่น
ขอบคุณหลายๆเด้
เพิ่นให้พ่อแล้วเพิ่นให้ลูกน้ำเด้
อ
ผมยาวๆหันเตีย
อืม
พ่อ แม่ให้หนูน้ำบ่พ่อ
เอาเพิ่นเอามาให้สองคน
เพิ่นให้เรื่อยให้ให้พ่อแต่ให้หนูน้ำ
เออเออไปไปไปสั่น
เออ
หนูพ่อหนูเอาหนูเด้
อะ
เอา
นั่นยี่หลีตัวน่ะ
เออ
ขอบคุณมากครับอืม
ค่ะ
เออ
อ่ะอันนี้แม่ฝากมาให้
เอาเอาดิ
ใบ ใบพัน
เอาใบพันยังมาไปยี่สิบนี่พ่อ
กันนั่นละเพิ่นพันมาให้
มาคาเนี่ยเมาเรายุบไปได้กับลูกเขาก็เอิญกระได คนอย่างมาสวดก็ตายกูมึน ขอบคุณหลายๆจ้า
ขอบคุณอ่าวนึก
นึกไหนนอ
นึกบ่ออกว่าเราเป็นไผบุญ
ขอบคุณเด้อแม่ข้ามาทั่วดินที่ย่างไก่ไปไก่มา
โอ้ยเพิ่นมาขายที่ดินเนาะ
ตี
มันมีขายที่ดินมันก็มีเคล็ดลับอยู่เด้
เอาเคล็ดลับจังไหนนอ
คันจะขายดีบ่ดีมันมีเคล็ดลับอยู่
เคล็ดจังไหนจังสิขายดี
ขายถุงละบาทข้าวเดียวกับเบิด
ถุงละบาทข้าวเดียวกับเหมือนสิบ่เหลือแต่หมวยกับร้อยยิ้มที่เมียบ้านน่ะนะ
ก็สร้างว่าแต่มันเหมือนในมือ
เอาล่ำบัดนี้ไม่อยากอีก
เจ้าภาพ
เออ
เอาเป็นจะได้ว่าสิ้นเลย
เศร้าบาทเราถามหาตาย ทั้งสิ้นอีกจังน้อยหมอลำลำจังน้อยเดี๋ยวข่อยสิบอกเขาจัดการให้ดอกพ่อลุง
โอ้ยมันคือตอนนะ
วิ่ง
ล่ำพ่อเฮา
ล่ำจ้ามื่อนี้เสนอเรียกนี่เดี๋ยวข่อยมากคักมากแน่
เรื่องไหน
เอาเรียกสังท่องงอปลาเอาตอนรถจะหน้าเรียกครู
โอ้สังท่องมาปลาต่อรจนาเรียกครู
เมนแล้ว
โอ้ยเรื่องงูข่อยถนัดตัวนั่น
เออข่อยจะเห็นตอนนี้รถจะหน้ามันได้ผัว
บ่
เออ
โอ้ยเออเอาเรื่องนี้เนาะ
เออจ้า
เออเอาจารย์เติ้งเฮา
มาน้ำกันเตี๋ย
พ่อแม่เอ้ย ขันหนาวจังสี่นี่เมียนอนซะข่อยว่า โอ้ยเด้เนาะ
ยาว
เนี่ย
ไปไล่เพิ่นเมียนอนจังไดปีละเทียเทียละปีจังได้เบิ่งหมอลำใจเพิ่นอุตส่าห์มาแต่เว้นแต่แต่บ่ทันได้ตั้งห้านพุ่น
เออก็มันหนาวเนาะ
มันบ่หนาวปานใดบอกยายสุไล่เพิ่นหนีเถอะ
บ่ได้ไร
บ่ได้ไล่จังได๋ก่อนลำเดี๋ยวบางหนึงอ่ะ
เอากับอาจารย์เขียนก่อนให้แบบนั้นเนาะ
อาจารย์ใด
อาจารย์สอ
เอาจังสี่ซะเอาเขาเลี้ยงซะไป
<laughs> อาจารย์ห่วย
ไม่หยัง
บ่มีหม่องนั่งซะบ่คือไปอยู่สูงเนี่ยพุ่นปลายไม้พุ่นน่ะ
ห่วยผู้ใดล่ะลงมาทำแม่ไผล่ะ
ตัวตัวซื่อๆก็งวกผู้เบิ่ง
ว่าแม่นสุกุม
<laughs>